10 นิสัยของคนรวย 1. ตื่นเช้าเพื่อเริ่มวันก่อนใคร คนรวยมักตื่นเช้ากว่าคนทั่วไป ใช้เวลาช่วงเช้าอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย หรือวางแผนงานทั้งวัน 2. อ่านหนังสือทุกวัน พวกเขาอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มความรู้ทั้งด้านธุรกิจ การลงทุน จิตวิทยา และพัฒนาตนเอง 3. คิดระยะยาว ไม่มองแค่กำไรวันนี้ แทนที่จะหาผลลัพธ์เร็วๆ คนรวยจะคิดว่าสิ่งนี้สร้างคุณค่าในระยะยาวได้ไหม 4. อยู่กับคนเก่งกว่า คนรวยเลือกคบคนที่ฉลาดกว่า มีแรงบันดาลใจ และมีพลังบวก เพื่อเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน 5. จัดงานเงินอย่างมีระบบ พวกเขาเก็บเงินก่อนใช้ ลงทุนอย่างมีแผน และเข้าใจความเสี่ยงของทุกการตัดสินใจทางการเงิน 6. ตั้งเป้าหมายชัดเจน คนรวยไม่เดินแบบไร้ทิศทาง เขามีเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวที่วัดผลได้ 7. ลงมือทำจริง ไม่แค่ฝัน ความแตกต่างใหญ่คือ คนจนฝัน แต่คนรวยลงมือทำ พวกเขากล้าที่จะเริ่มแม้ยังไม่พร้อม 8. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือครูไม่ใช่จุดจบ คนรวยเรียนรู้จากความล้มเหลวและปรับปรุงต่อ 9. มีวินัยและรับผิดชอบ ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ทำในสิ่งที่ควรทำแม้จะไม่อยากทำ เพราะรู้ว่าผลลัพธ์สำคัญกว่าอารมณ์ 10. ให้ก่อนจะได้รับ หลายคนที่รวยจริงๆ เชื่อในกฎแห่งการให้ ช่วยเหลือ แบ่งปัน หรือสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น